โครงการนำร่องการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อเกษตรแปลงใหญ่ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ บ้านแสนสุข หมู่ที่ สิบแปด ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เป็นหนึ่งในหกแห่งทั่วประเทศ ที่ได้ดำเนินการนำร่องในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นแห่งแรกและแห่งเดียว ที่มีถังเก็บน้ำเป็นรูปทรงแก้วไวน์ ขนาดบรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตร จำนวนสองถัง โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสระแก้ว สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้ว และสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตเก้าระยอง ในการเลือกพื้นที่กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่พืชอาหารสัตว์ บ้านแสนสุขหมู่ที่ สิบแปด ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เนื่องจากเกษตรกรมีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็ง และมีสภาเกษตรกรจังหวัดสระแก้ว เป็นกำลังขับเคลื่อนในการลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น รวมทั้งมีความพร้อมหลายๆอย่างในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของพื้นที่ดำเนินการ ความพร้อมของศักยภาพน้ำบาดาล ผู้นำชุมชนเข้มแข็ง หน่วยงานราชการในพื้นที่ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีวิสัยทัศน์มองการไกล เห็นความสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญ โดยมีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์จำนวน ห้าร้อยสอง ไร่ เกษตรกร ยี่สิบ ราย หากโครงการนี้ประสบความสำเร็จ เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร ในลักษณะเกษตรแปลงใหญ่ ก็จะมีการต่อยอดไปยังพื้นที่อื่น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ แล้วมีการดำเนินการและบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด
โอเคครับ เดี๋ยวขอขอสอบถามกำนันนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของโครงการบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่นะครับกำนันคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างไรต่อหมู่บ้านแสนสุขอย่างไร แล้วก็กำนันมีแนวคิดที่จะขยายหรือพัฒนาให้ครอบคลุมพื้นที่หมู่บ้านอย่างไรครับ
ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณทั้งสภาเกษตรจังหวัดสระแก้วและ น้ำบาดาลนะครับระยองเขตเก้านะครับที่อำนวยความสะดวกตรงนี้ให้ให้เกิด แก่เกษตรกรแปลงใหญ่กลุ่มแปลงใหญ่ ที่ได้น้ำมา ให้เกษตรกร ของกลุ่มแปลงใหญ่ เพราะฉะนั้นคือเมื่อได้น้ำมาแล้ว ผมจะทำให้เกิดประโยชน์นะครับแก่เกษตรกร ของ ในกลุ่มแปลงใหญ่และชุมชน หมู่บ้านแสนสุขและใกล้เคียงนะครับ เพราะนั้น เมื่อมีน้ำน้ำนี่คือปัจจัยหัวใจหลักของเกษตรกร ตาม เดิม ก็จะปลูกมันปลูกอ้อยปลูกผักปลูกอะไรน้ำก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะนั้น พอได้น้ำแล้ว ผมก็คิดอยากจะรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มแปลงใหญ่นอกจากเลี้ยงโคเนื้อปลูกพืชอาหารสัตว์แล้วก็จะเป็นอาหารเสริม รายได้เสริมก็คือ ปลูกผักปลูกไผ่
และที่กำลังดำเนินโครงการในลักษณะนี้ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วหนึ่งแห่ง คือพื้นที่กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่พืชอาหารสัตว์ บ้านของแก หมู่ที่ เก้า ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นโครงการต่อยอดที่ได้รับการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมอีกจำนวน สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ
ความเป็นมาของโครงการนี้นะคะก็สืบเนื่องจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลของเราเนี่ยได้มีแนวคิดที่จะพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะขาดแคลนแหล่งน้ำที่จะมาใช้ในการเกษตรเราก็เลยมองถึงว่าจะทำยังไงที่จะพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาให้เกษตรกรนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดเลยความหมายก็คือจะต้องพัฒนาขึ้นมาแล้วจะต้องเพียงพอทั้งปริมาณและก็คุณภาพน้ำนะคะให้เขาสามารถที่จะเอาไปเพาะปลูกพืชอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาต้องการใช้น้ำนั่นหมายความว่าน้ำบาดาลจะเป็นแหล่งน้ำที่มั่นคงที่สุดสำหรับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ส่วนจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลค่อนข้างสูง
ฮะ
นะคะแล้วก็ที่เลือกทำตรงนี้เลยเนี่ยเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรที่เนี่ย เข้มแข็งมากรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งเลยแล้วก็มีสภาเกษตรกรจังหวัดสระแก้วที่เป็นคนที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรได้ดีมากๆนะคะพูดง่ายๆเลยว่ามีความพร้อมในเรื่องของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่เองศักยภาพน้ำบาดาลก็ดีนะคะผู้นำชุมชนเองก็เข้มแข็ง
ครับ ครับ
ครับ
หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นสภาเกษตรกรหรือแม้กระทั่งอบต
ครับ
ก็เข้มแข็ง
ครับ
องค์ประกอบทุกอย่างพร้อมหมดเลยขาดอย่างเดียวว่าเอาน้ำมาให้ใช้
นะครับในฐานะที่ท่านเป็นแหล่งเงินทุนนะครับแล้วก็เป็นอยู่กับพี่น้องเกษตรกร เมื่อท่านมาเห็นโครงการในลักษณะนี้แล้วท่านคิดว่าสามารถที่จะต่อยอด ในเรื่องแหล่งเงินทุนให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างไรครับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าน้ำนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการ ประกอบอาชีพการเกษตร
ครับ
นะครับ ทางเกษตรกรซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกค้าธกสนี่ก็ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำในการประกอบอาชีพ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือร่วมกันกับธกส
ครับ
นะครับเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การ
คุณจอ
สำรวจขุดเจาะแล้วก็งบประมาณ
ครับ
นะครับแต่ว่าการจะมาเชื่อมกับเกษตรกรเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ได้ครอบคลุม
ครับ
ก็ได้ประสานกับทางธกสทำความตกลงร่วมมือกันเนี่ยนะครับมาให้ธกสเนี่ยได้ นำเกษตรกรจากกลุ่มผู้ใช้มาเป็นกลุ่มผู้ผลิต
ครับ
เพื่อที่จะรักษา แหล่งน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ